การดูดวงรายเดือนแบบนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะครับมันอาจจะไม่เป๊ะ 100% นะครับแต่ถ้าใครอยากจะดูดวงที่เป็นดวงส่วนตัวเป็นดวงเฉพาะเจาะจงของตัวเองเนี่ยก็สามารถ inbox มาได้ในเพจหมอดูอินดี้นะครับและเดี๋ยวผมจะจัดคิวดูดวงส่วนตัวให้นะครับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรนะครับตัวคุณเองกำลังจะได้สมหวังในสิ่งที่ลงทุนลงแรงไว้สร้างอะไรไว้ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวมันจะเกิดเห็นผลในเร็วๆนี้อีกไม่นานในเรื่องของการเงินถือว่าดีครับได้ไพ่เงินหล่นลงมาจากท้องฟ้ามีเงินเข้ามาครับถือว่าดีทีเดียวแต่เป็นเงินที่ไม่ใช่เงินก้อนนะเป็นเงินที่ทยอยเข้ามาเพราะฉะนั้นตัวคุณก็ต้องวางแผนจัดการให้ดีด้วยมีเงินเข้ามาก็จริงแต่ถ้าคุณเก็บไม่ดีบริหารจัดการไม่ดีเดี๋ยวเงินมันก็อาจจะหมดไปได้ครับเพื่อนฝูงคนรอบตัวก็ถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับและช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางเป็นการเดินทางระยะใกล้ๆนะครับไม่ได้ไปไกลมากเป็นการเดินทางระหว่างเมืองหรือว่าอยู่ภายในประเทศส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับช่วงนี้ระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านอาจจะเป็นพ่อแม่เราหรือญาติผู้ใหญ่นะครับระวังการขัดแย้งมีปากเสียงกันจิตใจของคุณในช่วงนี้ก็อาจจะมีความวิตกกังวลกับบางสิ่งบางอย่างนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินก็มีความเป็นไปได้นะครับในเรื่องของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆโปรเจกต์ที่คุณวางแผนไว้ตัวคุณเองจะต้องดูในเรื่องของรายละเอียดดูในเรื่องขององค์ประกอบข้อปลีกย่อยต่างๆต้องดูให้ชัดเจนนะครับทำความเข้าใจให้ละเอียดถ่องแท้ส่วนเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนถือว่าดีมากๆครับคนที่ทำงานด้วยมีความสามัคคีกันช่วยเหลือกันส่งเสริมกันดีนะครับส่วนคนที่เป็นเฒ่าแก่คนที่มีกิจการเป็นของตัวเองถือว่าเป็นนาทีทองเลยครับได้ไพ่เงินเป็นปึกๆเลยถือว่าการเงินการค้าขายในช่วงนี้เนี่ยดีมากๆมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้มีการหมุนเวียนเงินที่ดีมากๆช่วงนี้จะขยับขยายจะสร้างอะไรเพิ่มจะพัฒนาอะไรเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เหมาะสมมากๆครับในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะอาจจะต้องใจเย็นๆครับอย่าใจร้อนวู่วามค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับโอกาสที่จะได้มีแน่นอนครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาไปอีกสักระยะหนึ่งส่วนน้องๆในวัยเรียนนะครับการเรียนการศึกษาเนี่ยถือว่าดีทีเดียวเพราะว่าได้ไพ่โอเคเลยมีช่องทางได้รับการสนับสนุนที่ดีในเรื่องของความรักนะครับคนที่มีคู่แล้วระวังจะทะเลาะกันในเรื่องเก่าๆเรื่องที่เคยมีปัญหากันมาก่อนพยายามอย่าไปขุดคุยเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆที่เคยทำผิดพลาดกันมานะครับอย่าเอามาเป็นปัญหานะครับส่วนคนที่เป็นโสดนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีคนที่เข้ามาและเขาคนนั้นนะครับอาจจะมีอายุช่วงวัยที่ห่างกันอาจจะเป็นรักต่างวัยนะครับก็สามารถที่จะศึกษาดูใจกันไปได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องใจร้อนนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับในเรื่องของความรัก ในเรื่องของโชคลาภ ถือว่าโอเคพอสมควรนะครับโชคลาภจะมาจากการเดินทางนะครับมาจากยานพาหนะในการเดินทางของเราหรือถ้าไปนอนค้างต่างจังหวัดก็ดูเรื่องของเลขที่ห้องเลขโรงแรมตั๋วเครื่องบินนะครับตั๋วรถต่างๆสิ่งที่จะต้องระวังนะครับเป็นเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลนะครับแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของการเดินทางโดยรวมนะครับดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรครับสิ่งที่เคยสร้างไว้ ลงทุนลงแรงไว้มันกำลังจะเห็นผลในอีกไม่ช้านี้นะครับ การเงินโอเคนะครับมีเงินเข้ามาอยู่พอสมควรนะครับแต่คุณต้องเก็บให้ดีมีรายรับก็จริงแต่รายจ่ายคุณก็มีเช่นกันวางแผนบริหารจัดการให้ดีครับเรื่องของคนในครอบครัวนะครับระวังจะเจอปัญหาความขัดแย้งกับพ่อแม่ของเราหรือว่าญาติผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากกว่านะครับเรื่องงานคนที่เป็นลูกจ้างมนุษย์เงินเดือนเพื่อนร่วมงานทำงานร่วมกันได้ดีเป็นทีมเวิร์กมีความสามัคคีรักใคร่กันดีส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเถ้าแก่ดีมากๆครับมีเงินเข้ามาแบบสะพัดเลยกิจการกำลังรุ่งอยากจะพัฒนาอยากจะขยับขยายอะไรตอนนี้ทำได้ทันทีโชคลาภมาจากการเดินทางมาจากครอบครัวของเราถือว่ามีเรื่องดีในหลายๆเรื่องเลยนะครับใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้ได้เงินหมื่นกดแชร์ไปที่อื่นขอให้ได้เงินแสนใครแชร์ลงกลุ่มแชร์ซ้ำแชร์ซ้อนก็ขอให้ได้เงินล้านกันเลยนะครับสาธุ